ครับวันนี้ก็มาไหลมองนะครับเด้อ เบิ่งมองเป็นจักเส้นออกมาปลาใหญ่
ปล่อยบ่แก่ลงเฮาสิยกเนี่ยนะ
เขาที่หูจักจะได้ว่ามันลึกมันถือเดี๋ยวไป
ทีมงานพัฒนาฟาร์มนะครับ พัฒนาฟาร์มมานี่
ไปพายแล้วยองอ่ะนั่งว่าล่ะ ยองเหยียบไปพายอยู่ล่ะ โอ้ยกันเนี่ยเบื้องน้ำมัน
เพราะว่า
หางเครื่องหางมันก็ขุ่นเลยแหละเนาะ
มีปลาใหญ่เข้านะครับ เข้าหาดนะครับ วันนี้ก็สิมาลองเบิ่งว่าสิหมานคือเพิ่นบ่ครับ
ออกไปจะหน่อยไปข้างไปจะหน่อย
ครับต่อไปก็จะเป็นทีมงานนะครับคุณหน่วยกาตายนะครับ
อ๋อ ป่ามันลึกโคตรไอ้
ว่า
น้อยห้ากิน
น้ำโขงสิลึก
บ่
อันนี้กลางแม่น้ำโขงเลยนะครับนะ
อ๋อใส่กระเป๋าเนี่ย
เอ้า
เออเพียเรื่องโตกับเพียข้องกันพี่นะ
ซ้ำนี้ <laughs>
เอาเอาจุดๆเอาใส่นี่นะ จุด ใส่กระเป๋าเลย
มองมาไหมมองมาไหม
นี่กลางลำแม่น้ำโขงนะครับ
บ่ได้ลงกันเนาะ
นะครับ ช่วงนี้ น้ำลดน้ำแห้งนะครับ ก็ถือโอกาสได้มาไหลมองครับ
ถอดเสื้อพวกเราสู
อันนี้นมนะครับ
อันนี้หามเลย
อันนี้หำ
พอแล้วพอแล้วโจพอแล้ว
นะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ของทรายนะครับที่ ทุกปีนะครับจะพุดขึ้นกลางลำแม่น้ำโขงนะครับ นะครับ ตอนนี้ซ้ำหน้าเอิร์กเลยครับนะ ซ้ำหน้าเอิร์กเลยครับนี่ กลางลำแม่น้ำโขงนะครับ
เสียงพิณเสียงแค นเรียกร้องบอกทำนองเป็นเพลงเศร้า เป็นเพลงอีสานบ้านเฮา มันเศร้า มันเว้า มันวอ
บรรยากาศนะครับบ้านๆเฮาช่วงเย็นนะครับก็
เหมือนให้เตือนใจ
มื้อนี้บ่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ
เจ้าอย่า พลำกับแสงสีนี้
ตรงเกาะนั่นก็เป็นเกาะหาดสวรรค์นะฮะ
เจ้า
บรรยากาศช่วงนี้คือปั่นหมอกลงนะฮะ
คนซ้อนกับ
บ้องไอ้เอิ้นว่าหยังก็ไอ้
ลา
เอิ้นว่าหยังฮะ ดอนหยังก็
ดอนเกษตรครับ
อ๋อดอนเกษตรเนาะ
เหงา ตั้งแต่เจ้าจากไป ทุ่งทองที่เคยหวานไทย ยังรำยังร้องเรียกหา เสียงฝนตกพรำพรำเจ้าอย่าพันล้ำกับแสงสีลีลา ขอวอนให้ลมพัดพาฝากเพลงบ้านนา เอิ้นเจ้ากลับคืน
ครับลุ้นนะครับว่า มาแล้วครับหนึ่งตัวนะฮะ
โอ้แต่ยังว่าหรอ
สวยย้อน
กลับเถิดบ้านนาอย่าให้รักห่างคอยทุ่งนาเหงาหงอย เหือดแห้งอุรา กลับเถิดบ้านนากลับอีสานบ้านเฮา กลับเถิดบ้านนากลับอีสานบ้านเฮา เสียงคนเสียงควายเรียกหาโอ้บ้าน
นี่ไงปลาสี่ห้าตัว นะครับ
ดูมั้งนะ
อีสานบ้านเฮา ยังเฝ้า ยังรอ
นี่ว่า
ยังรอ
ได้แต่ยังน้อยก็ได้รับเท่านั้นมื้อนี้นะ
ฝากไป ขอให้ดลใจให้เจ้าคึดฮอดบ้านนา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เจ้ากลับมาคืนถิ่นอีสาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้เจ้ากลับมาคืนถิ่นอีสาน มาเด้อขวัญเอ้ย เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เศร้านะไปยิงนะอาจารย์นะ
โอ้
ไม่เลยไม่เลยเลยไม่สุดๆไม่เหนียว เอาเลยนะ เลยเอาดิ
โอ้ตามเสาตามเสานะ
เอา คุณไปยัง
หลังนึงพี่อะไรยี่ขึ้นน่ะ